Test test ดูนะครับผม gaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเซต Polar กันนะครับผมหรือว่าเซต end game นะครับของเซตหนึ่งที่มาเพิ่มเข้ามาในอัปเดต 1.5 นี้นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับเพจ gaz0k นะครับได้เปิดบริการเกม Project Slayer แล้วนะครับผมว่าจะเป็นขายเงินเวนนะครับรับฟาร์มรับหา item ต่างๆนะครับผม trade item ต่างๆนะครับก็สามารถทักเพจแล้วก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ เบื่อไหมกับการนั่งฟาร์มเองแล้วไม่เก่งสักที และยังคงเจอปัญหาอื่นอีกมากมาย ผมขอแนะนำ Edit เหมยช็อป บริการรับฟาร์มเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star และ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการกด game pass เติม Robux แล้วก็จำหน่ายดีเกมอีกด้วยนะครับผม จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมว่างั้นเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็เหมือนต้นคลิปที่พูดไปนะครับผมก็คือในคลิปนี้จะพูดถึง Polar Set กันนะครับว่าไอ้ Polar Set เนี่ยมันหาจากไหนได้บ้าง แล้วก็มันมีอะไรนอกจากการซื้อแล้วแลกแค่นั้น ก็จริงๆมันมีค่อนข้างเยอะเลยมาลองฟังคลิปนี้ดูนะครับโอเคอันดับแรกเลยคือพูดถึงไอเทมของ Polar ก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ3ชิ้นนะครับจะเป็นอาวุธนะครับผมเปิดวิกิให้ดูนะครับ นี่ Polar นะครับก็เขียนไว้ว่า Polar แล้วก็ weapon นะครับก็จะมี3ชิ้นเป็นพัดแล้วก็เป็นดาบแล้วก็เป็นเคียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมบอกจุดซื้อก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ จุดซื้อของพัดนะครับอยู่ตรง devourer จอนะครับ โอเคนะครับผมมาถึงจุดแรกก็คือพัดPolar นะครับ ซึ่งพัด Polar นะครับผมบอกเอ้ยมี <laughs> ซับเด้งซึ่งพัด Polar นะครับผมบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เงื่อนไขในการซื้อเนี่ยมากกว่า 150,000 เวนแล้วก็10 อนะครับคือมันจะต้องใช้ไอเทมพื้นฐานของไอเทมพัดที่มันเป็นแบบว่ารูปแบบเดียวกันนะครับยกอย่างเช่นถ้าจะซื้อพัดไอ Polar เนี่ย มันต้องใช้ fan wall นะครับ fan wall ที่ drop จากกล่อง tier 5นะครับที่เพิ่มเข้ามา wall fan มันคือ wall fan นี่ที่ drop จากของ tier 5นะครับมันต้องใช้อันนี้เป็นการขึ้น Polar นะครับคือถ้าแลก Polar แล้วเนี่ยชิ้นนี้ก็จะหายไปนะครับ เหมือนกับทุกๆเหมือนกับชิ้นอื่นทุกๆอันเลยนะครับผมยกตัวอย่างก็เอาง่ายๆคือเราต้องมีไอเทมพื้นฐานเพื่อแลกเป็นไอเทม Polar นะครับตามนี้นะสำหรับพัด Polar ต่อมานะครับเป็นเคียว Polar นะครับต้องไปที่ซาวเคฟนะครับ <coughs> พอเรามาตรงซาวเคฟนะครับก็ออกมาข้างนอกแล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ ก็เดินตรงไปจะมีรูปปั้นอยู่นะครับ สามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับ โอเค อันนี้นะครับเป็นเคียว Polar นะครับ ซึ่งใช้ เงิน 150,000 เวนนะครับ แล้วก็ใช้ได้ออสิกนะครับ แล้วก็ใช้ไอเทมที่ได้จากดันพอยต์นะครับ คือไอเทม เคียวเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวิกิให้ดูแล้วกันนะครับ เคียวเหล็กก็คือ อันนี้นะครับที่เป็นสีม่วงอันนี้นะครับ ซึ่งปัญหาจากดันพอยต์นะครับผมโอวิกาฮาระนะครับ ซึ่งในราคาสามารถซื้อได้ในราคา ตอนเนี้ยมันค่อนข้างลดไปแล้วในวิกิมันเขียนผิดนะครับเขายังไม่ได้แก้นะครับ คือต้องไปดูล่าสุดอะรู้สึกผู้ที่ผมดูก็คือประมาณ 1,850 ประมาณนี้นะคือเราต้องมี metal เคียวก่อนนะครับ หรือว่าเคียวเหล็กก่อนถึงสามารถที่จะมาแลก ไอ้ Polar เคียวนี้ได้นะครับ ตามนี้นะครับสำหรับ Polar เคียวต่อไปก็ดาบนะครับ <coughs> โอเคครับ ต่อมาก็ดาบ Polar นะครับ ก็ warp ไปที่พอซันลิกนะครับ โอเค พอ warp มาที่พอซันลิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกระโดดไปในแม่น้ำเลยนะครับ มันจะอยู่ตรง มันจะเป็นถ้ำในแม่น้ำนะแต่แนะนำว่ามาประมาณตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวออกซิเจนหมดนะ นี่ตรงนี้ปึ๊บ ก็โดดไปเลย นี่ แล้วก็กดเกาะนะครับ กดเกาะให้ตัวละครเราเกาะเนี่ย แล้วก็ลงมาข้างล่างได้ อ่ะ ตามนี้นะ ตัวนี้จะมีดาบคาตาน่า Polar อยู่นะครับ อันนี้เลยนะครับ ซึ่งคาตาน่าเนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะกว่าอย่างอื่นนะครับ คือมันใช้ไอเทมเนี่ย3ชิ้นในการแลกเป็นไอเทม Polar katana นะครับ ก็คือชิ้นแรกนะครับเปิดวิกิไปด้วยเลยนะครับ ชิ้นแรกคือเราต้องใช้นี่นะครับ เป็น Waterfall Katana ที่แลกจากดันพอยต์นะครับ ก็คือเราต้องไปลงดันพอยต์เพื่อหาไอดาบปานอัปเกรดมาก่อนนะ คือถ้าเป็น Polar เนี่ยต้องมีWaterfall หรือว่าของปานวาลีนะครับ แล้วก็โทนาดิกนะครับของปานลม แล้วก็ ของปานหมอกนะครับ มันชื่อว่าอะไรว่าปานของปานหมอกนี่ อันนี้คือของปานหมอกก็คือเป็นคาวคาตาน่าใช้3ชิ้นนะครับ ใช้วาลีลมแล้วก็หมอกนะครับสำหรับการแลก <coughs> และสำหรับการแลก Polar katana ชิ้นนี้นะ แล้วก็ใช้เงิน 150,000 แล้วก็ใช้แลกออสิบตามนี้นะสำหรับไอเทมทั้งหมดของ Polar นะครับ แล้วก็มันจะมีไอเทมที่มันเป็นของสวมใส่ของ Polar อีกนะครับ ก็จะมีทั้งหมดอย่าง3ส่วนนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ เป็น Polar bottom เป็นกางเกงนะครับ ซึ่ง drop จากดันพอยต์เช่นกันนะครับ drop จากกล่อง แล้วก็ ชุดนะครับ ก็เหมือนกันเลย drop จากกล่องเช่นกันนะครับ แล้วก็หน้ากากนะครับ drop จากกล่อง tier 5โอกาส drop 0.5% นะครับ ตามนี้นะ stat ก็สามารถดูได้ตรงวิกินะ ไม่ต้องพูดถึง stat แล้วนะครับ โอเค ตามนี้นะครับผมสำหรับไอเทม Polar มันจบแค่นี้ไหม ผมบอกเลยนะครับว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะครับผม คือดาบของเราที่เราแลกไปเนี่ยอาวุธต่างๆของ Polar ที่แลกมาเนี่ย ถ้ามาดูตรงช่องเก็บของของเรานะครับ นี่ ตรงขวาล่างเนี่ย มันจะบอกว่าไอเทมเราเนี่ยเลือดเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วก็มันจะมี essence เนี่ยนี่คือตัวแปรหลักๆเลยนะครับ essence แล้วก็ tier นะครับ ซึ่งดาบ Polar ที่หรือว่าอาวุธ Polar ที่แลกมาเนี่ยเริ่มต้นมานะครับ มันจะได้แค่ tier 0นะครับ คือเรานะครับจะต้องขึ้น tier ดาบเองนะครับ ผมย้ำนะครับว่าขึ้น tier ดาบด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวไปดู <coughs> กันนะครับว่าขึ้นดาบยังไงนะครับอันดับแรกคือเราต้องไปตรงทั่งสำหรับอัปเกรดก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับแต่ขอเอาตรงนี้ก่อนนะ โอเคนะครับผมจุดไปทั่งอัปเกรดของไอเทม Polar นะครับคือแนะนำว่าไปตรง Mist Trainer Location นะครับแล้วก็วิ่งไปตรง ไปตรงถ้ำที่มี dummy นะครับ ก็สามารถดูตามคลิปได้นะถ้าใครงง โอเคนะมาถึงถ้ำที่มี dummy แล้วนะครับมันก็จะมีทั่งอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะครับของ Polar นะครับซึ่งทั่งนี้นะครับจะใช้สำหรับการอัปเกรด Polar Weapon ทั้งหมดเลยทุกชิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพัดเคียวหรือว่าดาบนะครับซึ่งการอัปเกรดตรงนี้เนี่ยมันจะใช้ ของค่อนข้างหลายอย่างตาม tier ไปนะครับแต่ว่าให้ผมเนี่ยจะมาสอนทุกคนดู requirement หรือว่าดูเงื่อนไขการแลกนะครับก็คือของผมเนี่ยตอนเนี้ยถ้าสังเกตนะครับก็คือตรง weapon ของผมเนี่ยเป็น tier 1แล้วนะครับ คือ tier 1ตรงนี้นะครับผมคือ ขึ้นมาแล้ว1ขั้นนะครับซึ่งในการขึ้นขั้น tier 1เนี่ยมันจะใช้เรื่องของเวนนะครับแล้วก็เรื่องของ essence นะครับเวนเนี่ยก็หาได้ทั่วไปเนาะทำ quest นู่นนี่นั่นก็ได้เวนมาแล้วนะครับแล้วก็ส่วน essence เนี่ยหาจากไหนหลายคนอาจจะงงนะครับ essence นะครับหาจากการที่เราเนี่ยเก็บดอกไม้นะครับดอกไม้ลูกหนึ่งที่เป็นสำหรับการทำอสูรนะครับดอกไม้Blue Spider Lily เดี๋ยวผมเปิดวิกิให้ดูนะครับ <coughs> คือมันต้องใช้ไอเทมชิ้นนั้นนะครับผมคือตอนนี้เวลามันเก็บไอเทม spider เนี่ย <coughs> มันจะได้เป็นเข้าตัวมาแล้วนะครับนี่มันจะเป็นในชิ้นนี้นะแล้วก็ เอามาในช่องเก็บของแบบนี้นะครับแล้วก็กดใช้ปุ๊บ มันก็จะได้เรื่องของ essence มานะครับเมื่อกี้เท่าไหร่อันนี้79ใช่ไหมผมกดปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็น81ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าทั่วไปนะครับผมถ้าทั่วไปเนี่ยดอกไม้1ดอกมันจะได้1แต้มแต่ว่าถ้าใส่เซต Polar นะครับที่มันบวก มันจะมีบวกค่านี่มันจะมีบวกค่า essence multiply เนี่ยเห็นไหมจากกางเกงจากหมวกแล้วก็จากเสื้อเนี่ย ถ้าใส่ครบเนี่ยมันจะทำให้การ เก็บดอกไม้1ดอกเนี่ยได้แต้ม essence มากกว่า1ตามนี้นะครับแล้วก็กดไปเลยครับผมตามที่ requirement มันต้องการนะครับยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยมีเงิน 100,000 แล้วก็คือผ่านเงื่อนไขแรกแล้วใช่ไหมครับก็มาคุยอีกทีนึง มันก็จะเด้งขึ้นมาว่า you need to earn อ่ะ 1,200 essence นะครับก็คือผมเนี่ยจะต้องทำ requirement ก็คือ ทำให้ดาบผมเนี่ย essence 1,200 ก่อนถึงจะมาอัปเกรดขึ้น tier 2ได้แล้วก็ถ้ามันใช้ของเพิ่มเติมนะครับผมก็ให้ดูว่าที่มันต้องการเนี่ยคืออะไรแล้วก็มา search หาเอานะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ย <coughs> ถ้าสังเกตตรง material ตรงนี้นะครับนี่มันจะมีของดัน Polar นะครับเนี่ยของแบบจาก Polar เนี่ยของสี Polar เลยนะครับ จากดัน Point จากกล่อง tier แล้วก็จากดันโมเกนนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นการขึ้น tier 1 tier 2 tier 3อาจจะนะในนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันใช้ requirement อะไรบ้างแต่ว่าหลักๆก็คือมากดดูว่ามันต้องการอะไรบ้างนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาง่ายๆคือสรุปก็คือไอเทม Polar ในเกมนี้นะครับผมเป็นไอเทม end game ที่สุดแล้วในตอนนี้นะเพราะว่าคือไอเทม Polar เนี่ยมันสามารถอัปเกรดขึ้น tier ได้ไม่หมดนะ3 tier แล้วก็พอ tier 3นะครับมันจะได้เรื่องของ perk เสริมเข้ามานะครับถ้าเขาเป็นของ Polar เนี่ยมันจะได้ไอเทม Frostbite นะมันจะได้ perk Frostbite มานะครับทำให้ การตีปกติเนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งประมาณนี้นะสำหรับ Polar set นะครับแล้วก็พวกชุดสวมใส่ต่างๆก็หาจากดัน point แล้วก็ drop จากกล่อง tier 5ประมาณนี้นะครับโอเคถ้าตรงไหนที่ผมพูดมึนๆหรือว่าอะไรก็ผมจะขึ้นเทคให้นะเพราะว่าตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่คือเพิ่งตื่นมันจะแบบมึนๆหน่อย <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามได้หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถพิมพ์บอกได้นะครับงั้นขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย